Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble.
ดีค่ะเพื่อนๆ โจทย์ข้อ 1 มาจาก GAT ครั้งที่ 2 ปี 52 เป็นข้อสอบ Error ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันเลยค่ะ Life is so fragile and we don't know what will happen tomorrow. So experience what you have given because you don't know how long it is going to last. เพื่อนๆจะเห็นข้อ 1 กับข้อ 2 นะคะว่า ทั้งสองข้อนี้มี so เหมือนกันเลย แต่ว่าทำหน้าที่ต่างกัน ต่างกันยังไง ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่า so มีหน้าที่อะไรบ้าง 1. So มีหน้าที่เป็นคำบุพบท เชื่อมประโยค 2. So มีหน้าที่เป็นคำขยาย adjective โดยมีโครงสร้างคือ subject บวก verb to be บวก so และตามด้วย adjective 3. เราอาจจะเห็น so อยู่ในสำนวน หรือว่าคำแสลงก็ได้ จากข้อ 1 fragile แปลว่า บอบบาง ซึ่งเป็น adjective ดังนั้น so ตัวนี้จึงทำหน้าที่ขยาย adjective ข้อ 2 so experience คำนี้เป็นสำนวนที่แปลว่า ดื่มด่ำซึ่งนอกจากสำนวนนี้แล้วนะคะ เราก็ยังจะสามารถเห็นสำนวนอื่นๆอีกที่มี so อยู่ด้วย ยกตัวอย่างเช่น So quiet you could hear a pin drop เราจะเห็นอยู่ใน BBC Flatmate นะคะ episode ที่ 18 ซึ่งแปลว่าเงียบมาก แล้วก็อีกสำนวนหนึ่ง Told you so สำนวนนี้ก็เจออยู่ใน BBC Flatmate เหมือนกัน อยู่ใน episode ที่ 33 แปลว่า บอกแล้วนะ ค่ะ มาดูข้อ 3 What you have given ประโยคนี้จะแปลว่าสิ่งที่คุณได้รับมา แสดงว่าจะต้องมีคนทำให้ ดังนั้นประธานจึงเป็นผู้ถูกกระทำ จะต้องอยู่ในรูปของ passive ซึ่งจากรูปประโยคนี้นะคะ เขายังไม่ได้ทำให้อยู่ในรูปของ passive ให้เรา ดังนั้น ข้อนี้จึงผิด แล้วเราจะแก้ให้อยู่ในรูปของ passive ได้ยังไง มาดูกันเลย What you have given อยู่ในรูปของ present perfect tense ซึ่งมีโครงสร้างประโยคคือ subject บวก have had บวก verb 3 ทำให้เป็น passive ได้โดยการเติม be บวก verb 3 เข้าไปตรง verb ตัวสุดท้ายของ tense นั้นๆ จะได้เป็น subject บวก have had verb ช่องที่ 3 ของ be ก็คือ been ตามด้วย verb 3 ตัวนี้ ดังนั้น ประโยคนี้จะแก้ให้เป็น passive ได้เป็น แก้ตรงนี้เป็น have been given ค่ะ ข้อ 4 ที่ไม่ผิดก็เพราะว่า to infinitive จะต้องตามหลัง verb ซึ่ง verb ในที่นี้ก็คือ going going to last จะแปลว่าคงอยู่ โดยซึ่งสรุปก็คือโจทย์ข้อนี้นะคะ จะแปลเป็นไทยได้ว่า ชีวิตบอบบางและเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นจงดื่มด่ำกับสิ่งที่คุณได้รับมา เพราะว่าคุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งนั้นจะอยู่กับคุณได้นานแค่ไหนค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมาต่อกันที่ข้อ 2 นะคะ ก็จะเป็นข้อสอบ error นะคะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ The Nine Imperial God Festival, what is also known as the Vegetarian Festival, is a Chinese festival for celebrating the return of the Nine Imperial Spirits from heaven to earth. ค่ะ ตรงนี้ก็จะแปลว่า เทศกาลเฉลิมฉลองเทพเจ้าทั้ง 9 องค์ หรือที่รู้จักในนามของเทศกาลกินเจ เป็นเทศกาลของจีน เพื่อเฉลิมฉลองการกลับมาจากสวรรค์ของเทพเจ้าทั้ง 9 องค์นะคะ ค่ะสำหรับข้อนี้ก็จะกำหนดมา 4 ข้อนะคะ ก็จะมีคำว่า what, known, is, celebrating นะคะ ค่ะ แล้วก็ข้อนี้ก็จะตอบ what นะคะ what ก็คือใช้แทนสิ่งของนะคะ แต่ว่า which แปลว่าที่หรือซึ่งที่ใช้แทนสัตว์และสิ่งของนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ My brother-in-law will rent the green house which is near mine. ตรงนี้จะแปลว่าพี่เขยของฉันจะเช่าบ้านสีเขียวที่อยู่ใกล้กับบ้านของฉันนะคะ ตรงนี้จะใช้คำว่า which นะคะ อีกตัวอย่างนะคะ The boss hasn't complained about what you have done to the company. ตรงนี้จะแปลว่าหัวหน้ายังไม่ได้บ่นถึงเรื่องที่คุณทำลงไปนะคะ ตรงนี้จะใช้ what นะคะค่ะมัน แล้วก็สรุปได้ว่า ข้อนี้ก็คือตอบคำว่า what นะคะ เปลี่ยนจาก what เป็น which นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูข้ออื่นๆด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็จะมาดูที่ข้อ 2 นะคะ is also known นะคะ ดูดีๆนะคะ ตรงนี้จะเป็น passive voice นะคะ จะแปลว่ารู้จักในนามนะคะ ซึ่ง passive voice ก็คือรูปประโยคที่ประธานของประโยคเป็นผู้ถูกกระทำค่ะ จะมีโครงสร้างเป็น verb to be บวก verb 3 นะคะ ค่ะ ต่อไปข้อ 3 นะคะคำว่า is นะคะ ประธานของ is ก็คือ festival นะคะ ส่วน the Nine Imperial God ตรงนี้จะเป็นแค่ส่วนขยายนะคะ หรือเป็นแค่คำคุณศัพท์ที่ขยาย festival เท่านั้นนะคะ ซึ่ง festival นะคะก็จะเป็นคำนามเอกพจน์ใช้ is ก็ถูกต้องแล้วนะคะ ค่ะสำหรับข้อ 4 นะคะ celebrating ดูข้างหน้านะคะก็คือคำว่า for นะคะ ตามหลัง for จะเป็น preposition นะคะ ซึ่งต้องเป็นคำนามหรือ gerund นะคะ ซึ่ง celebrating นะคะ ก็เป็นคำนามนะคะ ก็จะถูกต้องแล้วนะคะ ค่ะสำหรับข้อนี้ก็คือคำว่า what จะต้องแก้เป็น which นะคะ จึงจะถูกต้องนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ
โจทย์ข้อที่ 4 ของเราในวันนี้ก็อยู่ในส่วนของข้อสอบ error นะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง A married British teacher whom fled with a 15 years old school girl to France agreed yesterday to be extradited. เราก็ต้องแปลประโยคก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับประโยคนี้ก็คือครูชาวอังกฤษที่แต่งงานแล้ว ผู้ซึ่งหลบหนีไปกับเด็กหญิงนักเรียนวัย 15 ปีเข้ามอบตัวเมื่อวานนะคะสำหรับโจทย์ข้อนี้คือก็ตอบข้อที่ 2 นะคะ เปลี่ยนจาก whom เนี่ยเป็น who เพราะว่า who เนี่ยใช้แทนคำที่ทำหน้าที่เป็นประธาน ส่วน whom เนี่ยจะใช้แทนคำที่ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ จากโจทย์เนี่ย คือจากโจทย์เนี่ย who เป็นคำสรรพนามนะใช้แทน teacher และในประโยคนี้ teacher ก็เป็นประธานของประโยค ส่วนในข้อ1เนี่ยก็คือถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าครูชาวอังกฤษที่แต่งงานแล้วก็คือ Mary ก็เติม ed ก็ถูกแล้ว ส่วนในข้อที่ 3 นะคะก็ถูกต้อง คือถ้าใช้ไอ้เครื่องหมายไฮเฟนคั่นนี่คือไม่ต้องเติม s ไอเหมือนตัวอย่างก็คือเนี่ย 15 ปี years old ก็คือทำหน้าที่เป็น adjective ทั้งก้อน ดังนั้นไม่ต้องเติม s เลย ส่วนในข้อที่ 4 extradite แปลว่าเข้ามอบตัว ก็เขียนถูกต้องแล้ว เพราะว่าเป็นประโยค passive voice จึงต้องอยู่ในรูปของ verb 3 ในการทำนิดนึงเนาะ ก็คือ whom เนี่ยเขาไม่นิยมใช้ในภาษาพูด แต่นิยมใช้ในภาษาวรรณกรรม หรือภาษาทางการเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของประโยค passive voice คือประธานเป็นผู้กระทำ ฟอร์มต้องเป็น subject บวก verb 3 ใช้เมื่อเราไม่เน้นผู้กระทำหรือเราไม่รู้ผู้กระทำหรือกล่าวถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ
ค่ะ เราก็จะมาดูที่ข้อต่อไปกันเลยนะคะ Dr. Herman Feynman is considered the foremost authority on the subject will speak at Gayson Hall next Monday. เราก็จะแปลได้ว่า ดรเฮอร์แมนเนี่ยเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ดรเฮอร์แมน คุณหมอเฮอร์แมนไฟเนี่ยค่ะ เขาเนี่ย ถือว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในเรื่องนี้ เขาเนี่ยจะไปพูดที่เกสันฮอลล์ next วันจันทร์หน้าค่ะ มาดูที่ choice เลยนะคะ choice ก็จะมี A he B is C who D whom ค่ะ เราก็จะมาดูนะคะว่าตรงช่องว่างเนี่ยที่เขาให้มา เราจะเติมอะไรจากประโยคนะคะ เราก็จะได้ว่าดรเฮอร์แมนไฟแมนเนี่ยจะเป็น subject ของประโยค is เนี่ยเป็นกริยาของประโยคนะคะ จากนี้ที่ได้เราก็จะมาดู choice กันเลยค่ะ choice นะคะ he เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคค่ะ His การใช้ his นะคะ his จะบวกด้วยคำนาม การใช้ who นะคะ who บวกด้วย verb ค่ะ แล้วต่อมา whom whom จะบวกด้วยคำสรรพนามค่ะ คำสรรพนามมีอะไรบ้าง I you we they he she แล้วก็ it ค่ะ จากประโยคที่เขาให้มานะคะ เราก็จะเห็นว่า ดรเฮอร์แมนไฟแมนนะคะจะเป็น subject อันนี้ก็เป็น is ใช่ไหมคะ จาก choice เราก็เห็นเลยค่ะว่า who เนี่ยเป็นเพียงตัวเดียวที่เป็น บวก verb ค่ะ ดังนั้น who จะเป็นคำตอบที่ถูกค่ะ ไหนดูหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเฉลยข้อสอบกันค่ะ ซึ่งข้อสอบวันนี้จะยกมาเป็นแบบบทสนทนานะคะ มาดูโจทย์กันเลยค่ะ เป็นลักษณะของบทสนทนานะคะ A กับ B คุยกันนะคะ ซึ่ง A จะบอกว่า Do you think they ever come back to England? ก็คือเขาจะถามว่าคุณคิดว่าพวกเขาเนี่ย ever come back to England ก็คือเคยเดินทางกลับมาสู่ประเทศอังกฤษบ้างไหม B นะคะ B ก็จะตอบว่า No, they have gone for จุดจุดจุด dot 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 นะคะ เราก็ต้องมาหาตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดลงไปใน choice ลงไปนะคะ มาเติมในนี้นะคะ เพื่อที่จะหาข้อที่ถูกที่สุดค่ะ มาดู choice แรกนะคะ all choice ที่สอง good choice ที่สาม a while choice ที่สี่ a short time choice ที่ห้า a good time นะคะ เรามาดูคำแปลนะคะ all จะแปลว่าทั้งหมดโดยรวมแล้วนะคะ จะแปลว่าทั้งหมด ส่วนข้อ 2 นะคะ good ก็จะแปลว่าดี a while แปลว่าสักพักหนึ่ง a short time ก็คือเวลาอันสั้น A good day ก็คือเวลาที่ดีนะคะ จากโจทย์นะคะ เราต้องมาดูการเปิดประโยคระหว่าง A กับ B นะคะ ที่คุยกันนั้นว่าอันไหนจะสอดคล้องกันได้อย่างไรนะคะ A ถามว่าคุณคิดว่าพวกเขาเคยเดินทางกลับมาอังกฤษอีกไหม แสดงว่าพวกเขานั้นเคยอยู่อังกฤษมาก่อน แล้วก็ได้เดินทางออกไปแล้วนะคะ B ก็ตอบว่า No, they have gone for dot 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 ก็คือ ไม่เลย พวกเขาได้จากไปแล้ว for อะไรนะคะ เราจะมาลองค่ะ เราจะมาลองเทียบ choice ทีละ choice นะคะ อย่างข้อ 1 all B มันตอบว่า No, they have gone for all ถ้าเราเอา all ไปใส่ มันก็จะว่า ไม่ ไม่เลย พวกเขา พวกเขาได้จากไปแล้วเพื่อทั้งหมดก็ไม่สอดคล้องก็ตัดข้อ 1 ออกนะคะ ข้อ 1 ก็ไม่น่าจะใช่ มาพิจารณาข้อ 3 กับข้อ 4 ซึ่งเป็น adverb of time ที่มีความหมายคล้ายกัน ซึ่ง a while ก็จะแปลว่าสักพักหนึ่ง a short time ก็คือเวลาอันสั้น ซึ่งมันจะมีความหมายแบบคล้ายๆกัน ถ้าเราจะตอบข้อ 3 มันก็สามารถตอบข้อ 4 ได้ใช่ไหมคะ มันคล้ายๆกัน แต่ว่ามาดูเทียบใส่กับข้อ B แล้ว มันไม่น่าจะใช่ เพราะว่าถ้าตอบข้อ 3 กับข้อ 4อ่ะคำถาม A ที่ถามอ่ะ มันต้องถามเป็นแบบ how long เท่าไหร่ นานเท่าไหร่แล้ว อะไรประมาณนี้ แต่นี้มันถาม do you think ซึ่งต้องการคำตอบที่ชัดเจน ฉะนั้นข้อ 3 กับข้อ 4 จึงไม่ใช่ เราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเหลือคำตอบอยู่ 2 ข้อก็คือข้อ 2 กับข้อ 5 อ่ะ เรามาพิจารณาข้อ 5 a good time นะคะ No, they have gone for a good time. ไม่ พวกเขาได้จากไปแล้วสำหรับในเวลาที่ดี ก็ความหมายก็ไม่สอดคล้องเท่าไหร่ฉะนั้นข้อ 5 ก็ผิด แล้วก็ตัดออกไป เหลือคำตอบข้อเดียวก็คือข้อ 2 A ถามว่า Do you think they ever come back to England? B จึงตอบว่า No, they have gone for good. ซึ่งมันจะได้คำตอบว่า ไม่เลย พวกเขาจากไปแล้วด้วยดี อะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณ